สวัสดีครับ ผม Komkrit Boonyapak นะครับ วันนี้วันเสาร์วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ
ขับขี่สบายใจอุ่นใจยิ่งกว่าเดิมด้วย
พฤษภาคม หกสาม ครับ
Aston Double Two ฮีโร่คู่รถยนต์รุ่นอัปเกรด
เวลา บ่ายโมงสามสิบสองนะครับ
ภาพชัดทั้งกลางวันและกลางคืน
เราจะพาไปดูครับ
มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ขับขี่สบาย กระจกรุ่นใหม่ตัดแสงรบกวน อุ่นใจกับอุปกรณ์เสริมที่คนรักรถต้องมี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันเป็นประจำกับเราทั้งสองคนและ
คู่หูคู่บ้าน
คู่หูคู่บ้านนะคะ รายการที่นำเสนอสาระสิ่งดีๆ ให้ทุกคนได้สบายใจมีความสุขค่ะ
คุณผู้ชมเคยตั้งคำถามกับตัวเองบ้างหรือเปล่าครับ เวลาใช้รถใช้ถนนอุ่นใจแค่ไหนครับ
คือการใช้รถใช้ถนนถ้าหากเกิดอุบัติเหตุโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย คุณจะทำยังไงและจะหาทางออกยังไงคะ
คงจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเรามีตัวช่วยในการขับขี่รถยนต์ทำให้เราสบายใจและก็อุ่นใจมากขึ้นครับ
ที่เห็นนี่คือ เพชรตาแมวนะครับ
นี่เลยค่ะจะมาแนะนำนะคะด้วยชุดกล้องติดรถยนต์
แบบใสนะครับ
Aston Double Two รุ่นใหม่ใช้ไรกว่าเดิม จะทำให้การขับขี่ของคุณนั้นสะดวกสบายง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
และในชุดนี้นะครับยังมีฟังก์ชันการทำงานของตัวกล้องติดรถยนต์ครบครัน เป็นสินค้าที่คนรักรถต้องมีครับ
และในชุดนี้ค่ะ ยังมีทั้งกล้องหน้าก็คือตัวนี้นะคะ
ดูภาพกันครับให้ภาพแบบว่า
มีความคมชัดมากๆคือมุมมองนี่กว้างมากเลยเห็นตั้งแต่เลนซ้ายสุดตรงนี้
บรรยายครับ
ไปจนถึงเลนขวาสุดตรงโน้นเลยนะคะ ยังไม่หมดนี่กล้องหลังตัวนี้นะคะ คือสามารถบันทึกภาพข้างหลังของเราได้ และสะดวกสบายมากเลยเวลาเราจอดรถถอยรถเนี่ยนะคะ เห็นภาพข้างหลังชัดเจนเลยค่ะ
โอ้โห พูดแล้วเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพครับ เดี๋ยวเราสองคนนะครับ ทั้งผมและคุณชัญญาเนี่ยนะครับ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปร่วมทดสอบประสิทธิภาพของ Aston Double Two นะครับ ว่าทำไมเขาถึงขายดิบขายดี เป็นที่นิยมนะครับสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนตอนนี้ครับ
ค่ะ
พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไป โอ้กระจกกว้างมากครับ วิสัยทัศน์ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ นี่คือสิ่งแรกที่สะดุดตาผมตอนขึ้นมานั่งและเห็นเจ้า Aston Double Two ติดอยู่แทนกระจกมองหลังของผม แล้วก็ที่สำคัญครับ สามารถมองเลนทั้งเลนซ้ายเลนขวาได้อย่างชัดเจนด้วยนะฮะ เนื่องจากความใหญ่ความกว้างของเขา เอาอย่างนี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปพิสูจน์นะครับว่าประสิทธิภาพของเจ้ากล้อง Aston Double Two เครื่องนี้นั้นเจ๋งยังไงครับ ไปกันเลยฮะและอีกหนึ่งสิ่งที่ดีมากๆ และที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ นั่นคือจอแสดงผลครับที่อยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ไม่รบกวนทัศนวิสัยในการขับขี่ทำให้การขับขี่นั้นของเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
แหมเหมาะมากเลยค่ะกับคนที่ขับรถยนต์จริงๆนะคะ คือบางทีเรามองกระจกหลังเนี่ยมันจะดูแคบไปสักนิดนึง แต่ถ้าเราใช้ Aston Double Two นะคะ กระจกหลังนี่จะกว้างมาก คือทำให้เรามีวิสัยทัศน์ขับขี่สบายปลอดภัยอย่างแน่นอน
ครับ
และที่สำคัญสุดๆค่ะคุณผู้ชม เมนูสำหรับกล้องนี้เป็นภาษาไทยนะคะ
โอ้จริงไหมเนี่ย
เข้าใจง่ายใช้งานง่ายนะคะ คือไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะปรับไม่เป็นนะคะ Aston Double Two ภาษาไทยใช้ง่ายมากๆค่ะ และจอแสดงภาพตรงนี้นะคะ มีทั้งกล้องหน้า